สวัสดีค่ะ พบกับรายการห้องนั่งเล่นอีกแล้วนะคะ
ห้องนั่งเล่น
วันนี้นะคะเราก็มีเกมสนุกสนุกมาเล่นกัน ชื่อเกมว่า เคยปะ
เคยปะ ห้องนั่งเล่น สำหรับรายการห้องนั่งเล่น EP นี้นะคะ เราก็จะเล่นเกมเคยปะโดยการถามคำถาม แล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครเคยคนนั้นต้องยกมือขึ้น ถ้าเกิดใครครบ 5 ข้อก่อนใช่ไหมคนนั้นก็แพ้แล้วก็จะโดนลงโทษนะคะ เนยจะเป็นคนเริ่มถามคนแรกค่ะคำถามข้อแรกก็คือ ใคร เคยไม่สระผมถึง 7 วัน
เคยปะวะ
แต่
เคยเหรอวะ หนูเคยเหรอ
เคยอ่ะ
เคยเหรอ ไม่ถึง
พิกเลตอะไม่รู้แต่แจมอะ
7 วันก็คันหัวแล้วปะ
เราถึงอะ
คิดว่าจะเป็นพิกเลต
คือตอนนั้นคือไปปลูกผมไง แล้วคือตอนนั้นปลูกผมตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นคนผมน้อยฮะมันมีหลืบหัวล้านแล้วก็เลยไปปลูกผม แล้วหมอก็บอกว่าห้ามสระผมอ่ะอาทิตย์นึง
อ๋อ
มันไม่ใช่ความผิดเลยปะวะ นั่นแหละ ไม่แฟร์เลยอ่ะ
เอาแต่หนูอ่ะ หนูไม่รู้ไม่แน่ใจไม่เคยนับเลย
พิกเลตอาจจะประมาณแบบว่า6 วันครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยนับอ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ใครเคยทำรองเท้าส้นหัก ทำไมอ่ะทำไมถึงถามคำถามนี้อ่ะแจม
ไม่เคยไม่ใส่รองเท้า เออคำถามแบบ
มันก็ไม่รู้สินะ
ตอนนี้ทุกคนโดนไปคนละหนึ่ง
คือแบบว่าเนยเป็นคนแบบเดินแล้วชอบบางทีแบบว่าเป็นคนชอบเดินไงอะไรเงี้ยแล้วเราใส่รองเท้าส้นสูงบางทีมันก็อาจจะไม่เหมาะกับการเดินมันควรจะแบบว่าใส่รองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยชอบเดินขึ้นสะพานเดินข้ามถนนเดิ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 นเยอะเกินไปอะไรเงี้ยส้นก็เลยหัก
หนึ่งสองสามใครเคยกินพิซซ่าเยอะมากจนมันทะลุเป้าจนเขาส่งฟรีบ้าง
หนึ่งสอง
ยังไง
เกลียดพิกเลตอะ สองข้อแล้วอะคือตอนเด็กๆอะ
โทรสั่งพิซซ่าก็คือชอบโทร
เนยชอบกินพิซซ่ามากแล้วเนยก็ชอบกินทุกวันหลังจากเลิกเรียนเนยกลับมาบ้านเนยก็จะโทรหาพิซซ่าแล้วก็สั่งพิซซ่าถาดใหญ่แล้วเนยก็สั่งทุกวัน
ทุกวันเลย
จนมีอยู่วันนึงอ่ะคือพิซซ่าสาขาที่ใกล้บ้านอ่ะเขาก็โทรมาแล้วเขาก็บอกว่าน้องเนยใช่ไหมคะน้องเนยคะพอดีว่าทางสาขาของเราอ่ะทำยอดทะลุเป้าแล้วน้องเนยอ่ะเป็นคนที่สั่งพิซซ่า
เยอะที่สุด
เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นจะให้น้องเนยได้กินฟรี1 เดือนค่ะแบบเนี้ย ใช่อันนี้คือเรื่องจริงอายว่ะ
เย้ ไม่อายนะแต่ตอนนั้นนะ moment นั้นพี่เนยก็เย้ ได้กินพิซซ่าฟรี ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะเปลี่ยนเป็นคนละคนตอนนี้อยากกินน้ำผักแทนแล้ว
ตอนนี้อายอ่ะ นี่ไงตอนนี้เราก็อยากให้เนยได้กินน้ำผัก
อยากกินน้ำผักโอเค
นี่ไปลุมกันปะเนี่ยเปล่าเคยปะ
ไม่ได้รู้เคยปะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามใครเคยใส่ถุงเท้าเหม็นแล้วก็ถอดทิ้งไว้ที่หัวเตียง
หนูไม่เคยไว้ที่หัวเตียงนะเฟ้ย
โนหัวเตียงฉันเห็น
ไม่ได้เรียกหัวเตียง หนูเอาไว้ข้างๆตรงนี้ข้างๆ
อยู่ตรงหมอน ข้างๆหมอนน่ะเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่ถุงเท้านะ
เออ
ไม่ใช่ มันไม่แปลกปะวะ
เลดอะนะชอบแบบว่ากลับมาบ้านแล้วก็ขึ้นเตียงนอนเลยอะไรเงี้ยโดยที่ยังไม่ได้อาบน้ำพี่เล็ดก็จะถอดนู่นถอดนี่ออกแล้วพี่เล็ดก็จะกองไว้ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้ว
ซึ่งมันไม่ได้อยู่ตรงหัวเตียงถอดไว้ข้างๆไง
มันอยู่ตรงหัวเตียง
ถอดไว้ข้างๆอันนั้นอาจจะไม่ใช่ของหนูปะ
มันเคยมีครั้งหนึ่งอยู่ตรงข้างหมอนจริงๆไม่มีทางเพราะว่าฉันกับแจมอ่ะไม่ค่อยใส่รองเท้าผ้าใบ
ไม่ใช่ของฉัน ก็บางทีมันอาจจะถอดไว้ตรงนี้ นอนนอนไปปุ๊บมันดิ้นมาถึงตรงนี้
เอาเป็นว่าอยู่บนเตียงไหมล่ะ
โอเคอยู่บนเตียงถ้าพี่พูดว่าอยู่บนเตียงอะโอเคหนึ่ง
ยอมไหม
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ใครสอบตกวิชาสมการคณิตศาสตร์ยกมือขึ้น กูนี่ เอาแจม
แน่แน่แน่ดวงจิตดวงจิตดวงจิตดวงใจ
เอาเธอไม่ตกสมการเหรอ
ไม่มีสมการที่โรงเรียนเรียน
ไม่ตก บ้าโรงเรียนไหนไม่สอนสมการ
ส่วนใหญ่ก็มี ไม่ได้เป็นวิชาคณิตปกติหนูไม่สอบตกเลยหนูลอกเพื่อนหนูผ่านตลอดเลย
พี่เลยมันล่อเพื่อนไงมันเลยผ่าน พี่แหละเล่นแง่ปะวะ ทำมาเป็นแบบเฮ้ยไม่รู้เอ้ยเราเลยไม่ได้ยกอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
แป๊บนึงวิชาอะไรนะวิชาคณิต
ไม่ใช่สมการสมการสมการ
สมการหนูลอกเพื่อนหนูลอกเพื่อน
รอเพื่อน
โอเคจบงั้นถือว่าผ่าน
นี่พี่ไม่รู้พี่ไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกันกับหนูพี่ไม่รู้หรอกหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ใครเคยตักน้ำจากน้ำแข็งที่ละลายแล้วเอามากินเองบ้างยกมือขึ้น
เธอมีปัญหาเรื่องนั้นมากเลยไง คือมันเป็นเรื่องปกติป่ะเวลาสมมติเรากินน้ำโค้กกินน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่น้ำแข็งแล้วเวลามันละลายเราดูดหรือเปล่าดูดแล้วมันต่างอะไรกับการที่เราตักใส่แก้วแล้วกินปกติ
ไม่ใช่ไง คือตักน้ำจากที่มันละลายมาแล้ว เอามาใส่เหยือกกินเลยดื่มดื่มอ่ะ
ก็มันก็เป็นน้ำอ่ะ
ทุกคนทำแบบนั้นไหมคะ
แล้วเธอกินน้ำส้มแล้วน้ำแข็งละลายเธอกินหรือเปล่าเธอเททิ้งเหรอ
เข้าใจ กินแต่เข้าใจว่าเราอ่ะไม่มีทางที่จะตักอย่างนั้นมากินสดๆอ่ะแล้วก็ดื่มดื่ม
มันเหมือนกัน
แล้วก็ยังพูดไม่จบจริงๆแล้วแต่ให้หมาไม่กินน้ำจากน้ำแข็งสกปรกกลัวหมาไม่สบายแต่ว่าตัวเองกินแทนแต่ว่าเอาน้ำอ่ะน้ำปกติอ่ะให้หมาดื่มน้ำโคลนให้หมาดื่มหนูว่ามันแอบแปลกๆป่ะมันไม่ใช่ว่าหนูแปลกอ่ะ
ก็รักหมา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ใครเคยไม่อาบน้ำเกิน2 วันบ้าง
ดูเหรอ พี่แจมด้วยป่ะ
โนจ้ะ อะไรวะ
จริงๆตอนไปต่างประเทศเปล่า เอาหน้านี่เลย
นับหมดนะ
เดี๋ยวต้องโดนด้วย
นับหมดนะ
ไม่โดนคนเดียว
นับหมดจะในประเทศต่างประเทศต่างจังหวัดนับหมดว่าเธอไปดูแสงเหนือเธออาบน้ำทุกวันเลยเหรอ
ตอนไปแสงเหนือนะ
อาบเราไม่อาบไม่ได้
หนาวจะตายอยู่แล้ว
หนาวก็ต้องอาบเคยป่ะ
เคยปะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ใครเคยทำโทรศัพท์หายมากกว่า2 เครื่อง ทั้งชีวิตนี่กี่เครื่องแล้ววะ
พี่เหรียญสองพี่เหรียญสองเครื่อง
อ้าว อ้าว
อ้า ว อ๋อตรงที่อีลิงสันที่แจมเคยซื้อให้แล้วน้องทำหายหนึ่งที
เอออะไรอีกครั้ง
แล้วก็ที่มหาลัยอีกหนึ่งที
อ๋อเออว่ะ
เอ้า
อ้าว ปรับเลย
เอ้า
พูดดิทำเนียนอ่ะ
เอาเคลียร์กับแฟนตัวเอง
พูดทำไมเล่าแฟน
คือเนยบอกว่าหายมากกว่าสองครั้ง นี่แค่สองเอง
เออมากกว่าสอง
อ่า
เคยทำหายบ่อยมาก
พี่เนยทำเสียป่ะหรือโดนแฮ็กอะไรอย่างงี้ป่ะไม่ใช่ทำหายประจำเลย
เราเคยทำหายตั้งแต่ตอ นสมัยเรียนตั้งแต่โทรศัพท์ยังมีเสาอ่ะแล้วก็
เคยหายพร้อมกันด้วยโดนล้วงกระเป๋าทั้งคู่เลยเดอะมอลล์บางกะปิ
โอ้ตอนที่เป็น เออใช่แล้วก็ตอนที่เป็นแบบว่าเริ่มมาใช้ BB ก็เคยทำ BB หายแล้วพอตอนเป็น iPhone ก็เคยทำ iPhone หาย
เอางั้นเกินนั่นไม่ใช่หนู
เออ
รอด
น่าจะประมาณ3 ครั้งได้ละมั้ง
โอเค
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ใครเคยกัดกันบนเวทีบ้าง
พี่โกงป้า
สอง รักใครมากกว่ากันเห็นไหม
เกลียดพิกเลตจังเลยอ่ะก็คือว่าตอนเด็กๆอ่ะคือเนยกับแจมอ่ะเป็นโรคเหมือนแบบต้องทำตามถูกระเบียบถูกกฎต้องแบบเป็นคนอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเด็กๆเหมือนแบบว่าช่วงแบบก่อนปิดเทอมก็จะเป็นเหมือนแบบว่า
เออ แสดงบนเวท
แสดงบนเวีทีอะไรอย่างเงี้ย
เต้นบนเวทีให้ผู้ปกครองดูอะไรอย่างงี้ปิดชั้นเรียน
ใช่ ใช่แล้วตอนทุกครั้งที่ซ้อมอ่ะจำไม่ได้แล้วแหละเหมือนประมาณว่าซ้อมเต้นแล้วจับมือแบบนี้
ซ้อม เต้น หนูจับมือ
มือแจมอยู่ตรงนี้
มือเนยอยู่นี้
มือเนยอยู่อย่างนี้ แล้วพอขึ้นไปบนเวที
พอวันจริง มันเป็นอย่างนี้
มันดันเป็นอย่างนี้
แล้วเราก็
ไม่ได้
ไม่ใช่นี่
เออ
แล้วก็ กัด
อย่างนี้เลย
กัดแขนกันอย่างนี้อยู่บนเวทีแล้วกัดกันอย่างนี้เลย
แล้วครูต้องมาลากตัวออกอ่ะเหมือนคนบ้า
เออ
เพราะว่าแค่จับมือ
กัดกันอะ
เป็นรอยกัดเลยอ่ะ
กัดแล้วแบบกัดเหมือนหมากัดแล้วไม่ปล่อยกัดอย่างเงี้ยแหละแล้วก็อ้ออ้อไม่ไม่ไม่
จำได้เพลงฉันคือเมฆ
ฉันคือเม
ฉันคือเม ฆฉันคือเมฆ
ฆ
แบบนี้
เคย
เคยปะ
เรียบร้อย
ไม่เนยเศร้าจังเลยอะ
ร้อย ทำไมถึงพูดงั้นล่ะพิกเลต
หนูไม่ได้ทำพี่เนยเลยสักอันหนึ่งเลยนะตั้งแต่จะลงแจก
หรอแหม
อ่ะกินกินกิน
เมื่อกี้มากอดแจม
เอาไหม
แก้วไหนอะ
แก้วแก้วแรกแก้วแรกแก้วแรก
ไหนก็ได้หมดแก้ว
สีอะไรต้องการหายใจนะ
แต่พี่แจมชอบกินแก้วน้ำนี้ไม่ใช่หรอ
เออเห็นสั่งมาบ่อย
เห็นพี่แจมชอบสีนี้
แจมชอบสั่งไม่ใช่หรอ
เอออันเนี้ยเลย
ก็ไม่รู้อ่ะอันนี้มัน
อร่อย
ไม่รู้ความเขียวนี้ อะไรอะหายใจ
อย่าหายใจดี
นะ หนึ่งสองสาม
อร่อยปะ
เหมือนน้ำผักอะน้ำผักที่ไม่ผสมน้ำตาลอะ
ไม่
เนยกินในหนึ่งลมหายใจเดียวหมายความว่าอะไรวะ
ห้องนั่งเล่น
มาแล้วค่ะสำหรับรอบที่2นะคะ คือทีมงานบอกว่าอันเนี้ยไม่เอาแล้วขอเป็นนี้แทน แก้วนี้เลยนะคะ รอบนี้ถ้าใครแพ้
แต่ถ้ากินหมดก็สุขภาพดีอ่ะ
1 2 3ใครเคยใส่กางเกงในที่ไม่ซักแล้วบ้าง
แต่จริงๆเราซัก
เดี๋ยวเรามีคำอธิบาย ฟังก่อนนะคะก็คือเวลาเราไปต่างประเทศใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นคนที่แบบไม่อยากพกเสื้อผ้าไปเยอะ เราก็เลยในตัวแค่นี้ก็เลยแบบจะพกกางเกงในไปให้น้อยที่สุด เพราะว่ากลัวเปลืองพื้นที่ เพราะว่าเราจะได้พกอย่างอื่นได้ เราก็เลยพกพวกแผ่นแคฟรีอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นอะ
แปะแล้วเราก็ใช้เปลี่ยน
แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ทุกวัน
ใช่1 คะแนนอย่างภาคภูมิใจมันเป็นวิธีที่แบบคนฉลาดเขาทำกัน
น้ำหนัก
พกน้อย
เวลาไปต่างประเทศน้ำหนักกระเป๋าจะได้ไม่เปลือง
ใช่ใช่
กางเกงในหนักมากสินะ
เป็นทริคนะคะเป็นทริค
1 2 3ใครกลัวผีคะ
โอ้ย
อุ๊ยเราทำลายร่างกายแล้ว
ทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะอันเนี้ย
ฮะ ก็เราไม่กลัวผีไง
ใช่หนูกลัวผีจบไม่มีอะไร
เคยปะ1 2 3
ใครเคยกินน้ำมันตับปลาเล่นตอนเด็กๆบ้างสองเห็นไหมได้สอง
เด็กอะไรไม่เคยกินน้ำมันตับปลาวะเราก็เป็นห่วงสุขภาพตัวเอง แม่ซื้อมาให้บำรุงเราก็ต้องบำรุงกินทุกวันเลยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนแล้วก็กระดกนี้กึกกึกกึกกลางคืนหิวๆก็ลงมากินน้ำมันตับปลา
เคยปะ1 2 3
ใครเคยลอกข้อสอบเพื่อนบ้าง
อย่ามาเธอไม่เคยเหรอเธอต้องเคยบ้างในชีวิตนี้
ไม่เคย
โอ้โหเกิดมามีใครบ้างไม่เคยลอกข้อสอบ
ไม่เคยไม่เคยลอกเลย
โอ้โหใช่เหรอ
ใช่
ไม่จริงต้องมีสักครั้ง
จริง ถ้าเราทำไม่ได้เราก็จะปล่อยให้ตัวเอง
พี่มีแต่แบบถ้าทำไม่ได้ก็วาดรูปแล้วก็ส่งครู
ได้เดี๋ยวโดนใครไม่ลอกข้อสอบบ้าง
ไม่ได้อย่ามาถามย้อนงี้ดิใช่ไหมกติกาคือห้ามถามคำถามแบบง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้
1 2 3
ใครชอบดูการ์ตูนแล้วร้องไห้บ้าง
โอ้ใส่ตัวเอง
ก็กลัวพี่เล็กโกรธ
เคยปะ1 2 3ใครเคยร้องไห้หน้ากระจกแล้วบอกว่าตัวเองน่าเกลียดบ้าง1 2 3
ใครเคยตั้งใจตดใต้ผ้าห่ม
เราเอง
ฮะ
เอาเอง
เอาเหรอ
ไม่เสียสละให้หนูเหรอ
เปล่าถ้าเราเคยทำแต่เราก็คิดว่าอาจจะเคยก็ได้นะ
อ้าวทำไมถึงคิดว่าหนูเคยไม่หนูตดเลย
ฮะ
หนูตดแบบไม่ตั้งใจเลยแบบอยู่ตรงไหนก็ตด
เดี๋ยว เอาก็แปลว่าเคยตดใต้ผ้าห่มมาดิ
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้จงใจใช่ป่ะพี่บอกว่าจงใจตดใต้ผ้าห่ม
พิกเลตอย่ามาเล่นคำมากได้ป่ะอย่ามาเล่นคำแจมมาใช้คำอย่างนี้เราบอกแล้วให้ใช้คำอื่น
พี่บอกว่า เพราะว่าจงใจมันหมายถึงว่าเราอะตั้งใจที่แบบ
ไม่รู้ เราบอกว่าใคร เราบอกว่าใครเคยตดใต้ผ้าห่มแจมมาบอกใครเคยตั้งใจมันมีตั้งใจกับไม่ตั้งใจแจม
กบกิน หนูอะต้องบอกใครเคยเรียราดตดไปทั่วบ้าง
จริงเหรอ
เอาอีกตัดออกได้ป่ะหนูไม่สวยเลย
ตัดไม่ตัดเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้คือเสียงมันจะเบากว่าเพราะมันมีผ้าห่มที่เป็นผ้านวมมาทับอยู่อีกเยอะอะไรเงี้ยแต่ถ้าตดในห้องน้ำบางทีมันเงียบเกินไป
มันจะเบาใช่ไหม
อะไร ก็อย่างน้อยฉันก็เลือกที่ตดป่ะฉันไม่ได้ตดเรี่ยราดแบบเธออยู่ตรงไหนก็ตดไปทั่ว
อย่าบอกใครนะไม่เอาหนูไม่ชอบอ่ะหนูอายอ่ะ หนูกลัวว่ามันจะเป็นตาบาปชีวิตหนูอ่ะหนูคิดว่าทุกคนน่าจะทำนะ
เออ
เราคือมันเหมือนกับว่าเวลาที่เราไปห้างอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วสมมติว่ามันมีพวกเขา
สบายสบาย
วันนี้เราจะได้อะไร
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เครื่องสำอางเหรอ
น้ำหอมดิ
อ๋อ
เราเดินผ่านเคาน์เตอร์น้ำหอมปุ๊บ
เดี๋ยวนะตดแถวเคาน์เตอร์เครื่องน้ำหอมเหรอ เรารู้เลยพี่กันตั้งใจทำอะไร ให้น้ำหอมมันกบกินตอนใช่ไหม เคยปะ
เคยป่ะ
1 2 3
ใครเคยเมาแล้วร้องเพลง Blackpink Ddu-du-Ddu-Du บ้างคะ
ก็เราชอบอ่ะทำไม
นี่เขาแบบนี้เลยนะคะแบบว่า Blackpink Blackpink Blackpink
แล้วก็หัวเราะ Blackpink Blackpink จุดจุดจุด Blackpink
Blackpink
สรุปคะแนน
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
เฮ้ยอย่ามาเมาตอนนี้เฮ้ย
เมาเหรอเมาเหรอ
มาแล้วมาเหรอ
โหดร้ายอ่ะ
เอาพี่เล็กไปช่วยจำดิเอาปะดูแลอยากดูแลพี่ปะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะใจใจปะล่ะ
มาดิมาดิ
แบ่งกันให้เท่ากัน3แก้วเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
มาดิเอามาดิเอามาดิ
โอ
โอ้
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงเหรอ
เอาดิเอาดิเอาดิเออมาเ
เออดิ
เทแล้วนะ
ทเท่ากัน3แก้วเทไงวะมาดิมาดิ
มา
เอาแล้วที่ของตัวเองอ่ะเอาเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ Blackpink Blackpink
หนึ่งสองสาม
ทำไป
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ
ไอ้ยะโมนี่
เฮ้ยไม่ไหวว่ะจะอ้วกอ่ะ
โอ้กูละเมาเลย โอ้โหมันติดฟันมากเลยติดปากติดเหงือกมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวสักพักก็หาย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม เคยเปล่า
เคย ก็ จะบอกว่าเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็อาจจะมีเกมอะไรสนุกๆนะคะ มาเล่นกันอีกนะคะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ มีไอเดียหรือว่าเกมสนุกๆเจ๋งๆ อยากให้พวกเราสามคนเล่นนะคะ ก็เม้นต์มาก็ได้นะคะ แนะนำมาค่ะเผื่อเราจะเอามาเล่น
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งรังเกียจกันเลยนะคะ อย่าเพิ่งหยุดดูแล้วก็อย่าเพิ่งแบบอีอะไรของสามคนนี้เนี่ย โดยเฉพาะอีนี่อะไรอย่างเงี้ยดูแบบ ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะ รู้สึกตอนนี้อับอายมากแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าผักชีติดอยู่ที่ลิ้นแล้ว ขอตัวไปล้างก่อนนะคะ
แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการห้องนั่งเล่นของเรา 3 คนได้นะคะ ที่ YouTube Piglet and Twin Channel นะคะ กดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ห้องนั่งเล่น